สปอตไลท์ทุกดวงสาดส่องไปที่บิ๊กโจ๊กไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวาหรือขยับไปทางไหนสื่อก็จ้องแต่จะจับผิดจับถูกโดยเฉพาะการนั่งตำแหน่งลูกรักคนโปรดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือบิ๊กป้อม ที่ดูเหมือนจะมากบารมีกว่าใครในยุคที่คสช.ปกครองบ้านเมือง มาจนถึงวันนี้เลยต้องบอกนะครับว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยกลายเป็นบุคคลที่เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่สังคมนั้นจับจ้องและโฟกัสเป็นพิเศษว่าจะไต่บันไดก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผบ.ตร.ได้เมื่อไหร่ จะช้าหรือจะเร็วและจะมีโอกาสไต่ขึ้นไปได้ไหมการไต่ครั้งนี้เนี่ยทำไมถึงใช้คำว่าไต่เพราะว่าการขึ้นเนี่ยถ้าบางที่เนี่ยบางคนเนี่ยต้องเรียกว่าอาจจะถวายพานแล้วเอาไปทูลเลยนะเอาไปทูลขึ้นตำแหน่งนะครับไม่ได้ทูลอย่างอื่นแต่สิ่งหนึ่งที่หยิบยกมาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปฏิบัติการบุกค้นบ้านพักของบิ๊กโจ๊กนี้อย่างที่บอกไปถือเป็นการลูบคมบิ๊กโจ๊กเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยมันเป็นความบาดหมางที่เกิดขึ้นหรือเปล่า บิ๊กแป๊ะบิ๊กโจ๊กโอ้ต้องบอกว่าเป็นพี่เลิฟแล้วก็น้องรักแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกมอำนาจเนี่ยมันเข้ามาอย่าลืมนะครับว่าตำรวจเนี่ยถือว่าเป็นผู้พิทักษ์ สันติราษฎร์นะครับแล้วแน่นอนว่าการช่วงชิงความเป็นใหญ่การมีอำนาจอยู่ในมือทั้งสองท่านเนี่ยนะผมเชื่อว่ามีเจตนาอันลึกบริสุทธิ์นั่นก็คือว่าจะต้องรักษากฎหมายนะครับแต่การรักษากฎหมายนั้นเกมการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่รักษา ยากกว่ากฎหมายอีกทำไมถึงเป็นแบบนั้นถ้าเราย้อนไปเมื่อ 5-6 ปีก่อนวันที่บิ๊กโจ๊กมียศเพียงพลตำรวจตรี ไม่รู้ท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าเคยมีข่าวมีประเด็นที่สังคมจับจ้องเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่เหนือพลตำรวจเอกในสตช.ทุกนายนั่นหมายรวมไปถึงพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาหรือบิ๊กแป๊ะซึ่งดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นด้วย แต่จะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามสปอตไลท์ทุกดวงสาดส่องไปที่บิ๊กโจ๊กไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวาหรือขยับไปทางไหนสื่อก็จ้องแต่จะจับผิดจับถูกโดยเฉพาะการนั่งตำแหน่งลูกรักคนโปรดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือบิ๊กป้อม ที่ดูเหมือนจะมากบารมีกว่าใครในยุคที่คสช.ปกครองบ้านเมือง ในระยะแรกครับเคยมีข่าวลือหนาหูถึงความสัมพันธ์รักที่สะบั้นลงระหว่างบิ๊กแป๊ะกับบิ๊กโจ๊ก กลายเป็นเรื่อง gossip ในวงการสีกากีเขาคุยกันออกแซบรถออกชาติกันน่าดูนะครับเรื่องความขัดแย้งทำคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจที่บิ๊กโจ๊กถูกครหาใส่ร้ายโจมตีว่าเป็นไอโม่งนั่งจัดโผตำรวจแล้วยึดอำนาจผบ.ตร.ไปกินรวบไม่แบ่งใคร แต่ฉากหน้าที่ปรากฏอยู่ตามสื่อดันไปมีภาพของบิ๊กโจ๊กบิ๊กแป๊ะควงคู่ออกงานกันอย่างชื่นมื่นไม่มีท่าทีว่าแตกหักตามเสียงลือเสียงเล่าเลย จวบจนฉากรบปรากฏขึ้นครับเมื่อไหร่ล่ะหลังจากบิ๊กโจ๊กเจอวิบากกรรมถูกเด้งฟ้าผ่าเมื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายก ในขณะนั้นได้ใช้อำนาจมาตรา 44 สั่งปลดบิ๊กโจ๊กพ้นจากข้าราชการตำรวจกลายเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญในตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอันนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับเพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเกิดขึ้นในลักษณะพิเศษแบบนั้นได้ตอนนั้นยังเป็นหัวหน้าคสช.อยู่เลยนะครับสำหรับลุงตู่เนี่ยแต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยที่สุดแล้วผิดด้วยข้อหาอะไร แต่พอเหตุการณ์มือปืนยิงรถบิ๊กโจ๊ก ตอนนั้นก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ว่าส่งสัญญาณยิงตรงไปที่บิ๊กแป๊ะเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ในคดีต่างๆแต่ก็ไม่สามารถจับคนร้ายได้เพราะบิ๊กโจ๊กมั่นใจว่าการถูกลอบทำร้ายครั้งนั้นเกิดจากเมื่อครั้งที่ตนดำรงตำแหน่งผบ.สตม.นะสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยได้เซ็นหนังสือถึงบิ๊กแป๊ะผบ.ตร.ในขณะนั้นให้อะไรยกเลิกโครงการซื้อเครื่องไบโอเมตริกนี่หลายคนที่อยู่ในวงการคงต้องจำได้แน่นอน ทีนี้ความบาดหมางของบิ๊กโจ๊กบิ๊กแป๊ะเนี่ยถูกสื่อขยี้ข่าวกันรายวันเลยครับ ทั้งปล่อยคลิปเสียงหลุดส่งต่อข้อมูลสื่อเอาไปตีแผ่กันจนฉาวสนั่นวงการสีกากีแตกหักกันถึงขั้น ที่ว่าพี่ใหญ่อย่างบิ๊กป้อมก็ห้ามศึกไม่ไหวเอาไม่อยู่แล้วพี่ใหญ่ทำไงก็ได้แต่นั่งดูอยู่ห่างๆแหละครับ แต่ภายหลังบิ๊กแป๊ะเกษียณราชการได้ไม่นานถึงเวลาของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขคนนี้เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเก้าอี้พิทักษ์หนึ่งจึงได้จรดปากกาเซ็นคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กย้ายกลับมาสวมเครื่องแบบสีกากีด้วยความภาคภูมิใจนั่นก็คือว่าสิ้นสุดวิบากกรรมเกือบ2 ปีที่ระหกระเหินอยู่แต่ความสัมพันธ์ของบิ๊กโจ๊กบิ๊กแป๊ะล่ะที่เคยฟาดฟันกันอย่างเอาเป็นเอาตายท้ายที่สุดก็ได้จับมือคืนดีกันโดยการันตีได้จากการที่บิ๊กแป๊ะ เคยเดินทางไปร่วมงานศพแสดงความเสียใจ ต่อพ่อของบิ๊กโจ๊กเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมายังไงล่ะครับ และนี่ก็คือฉากจบที่ happy ending ระหว่างบิ๊กโจ๊กและบิ๊กแป๊ะก่อนที่ต่างฝ่ายจะแยกย้ายไปทำงานตามวิถีชีวิตของใครของมัน นี่คือขวากหนามต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ย้ำด้วยว่าคำพูดของบิ๊กโจ๊กในวันที่ตำรวจที่ถูกตำรวจคอมมานโดบุกบ้านเนี่ยถือเป็นการเตือนตำรวจชุดจับกุมให้ทุกคนเตรียมใจเอาไว้ดีๆว่า สักวันหนึ่งใครที่ไปแตะต้องคดีความไปเกี่ยวข้องกับบุคคลวงในตำรวจนะครับเป็นเรื่องของการเมืองภายในอาจจะถูกฟ้องร้องแล้วก็หยิบยกชนักที่ติดหลังอยู่เนี่ยออกมาทั้งที่บิ๊กโจ๊กเคยออกมาพูดด้วยท่านผู้ชมว่าอย่าให้ไปแตะนะเพราะถ้าไปแตะคนคนนั้นไปแตะคนคนนี้ จะต้องสาออกมาให้หมดนี่คือการขู่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งหลายคนอาจจะรู้สึกว่า บิ๊กโจ๊กเนี่ยพูดไปแล้วเหมือนกับว่าจะขัดต่อมาตรา 157 ไหมก็คืออะไรละเว้นปฏิบัติหน้าที่รู้ทั้งรู้ว่าภายในมันสกปรกไม่สะอาดแต่ทำไมตัวเองรู้ข้อมูลจึงไม่ทำเรื่องเหล่านี้ออกมาอย่างโปร่งใสล่ะนี่ก็เป็นคำถามที่หลายคนคาใจว่าเหมือนตัวเองรู้อยู่แล้วแต่เป็นการเตะตัดขากันภายในวงการสีกากีหรือเปล่าตัวเองรู้ ไก่เห็นตีนงูงูก็ย่อมเห็นนมไก่แต่ทำไม คุณไม่เอาสิ่งเหล่านี้แฉออกมาให้สังคมได้รับรู้ นี่คือฉากรบ บิ๊กแป๊ะบิ๊กโจ๊กนำมาสู่ไทม์ไลน์ของพี่เลิฟน้องรักและ ขึ้นสู่เกมของอำนาจนั่นเองนะครับวันนี้รายละเอียดของเจาะข่าวเด่นเราเจาะในรั้วของสตช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติเราวิเคราะห์กันเราวิพากษ์กันด้วยข้อมูลที่มีอยู่ในเอกสารเหล่านี้มันเกิดขึ้นเป็นไทม์ไลน์ท่านผู้ชมที่สนใจในวงการสีกากีก็ขอให้ยึดมั่นตั้งหลักเอาไว้ว่า วงการนี้มันก็มีทั้งดีและไม่ดีแต่อะไรที่ไม่ดีมันก็ต้องตัดอย่างเด็ดขาดนี่สิคือผู้นำที่พร้อมที่จะเป็นความหวังของคนไทยทั้งชาติ